สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเลี้ยงวัวนะคะ ในบรรยากาศที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งมากๆนะคะ แห้งแล้งนะคะตอนนี้ ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆเราก็ปล่อยฝูงวัวของเราออกมา เล็มหญ้าข้างๆคอกที่นาตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแปลงมันนะคะ นี่ค่ะ แปลงมันสำปะหลัง แล้วเขาเหลือพื้นที่ไว้เราปล่อยเข้ามาแทะเล็มนะคะ โดยที่ฝูงวัวขนาดย่อมๆของเรานี้ก็อยู่ 23 ตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ของเรานะคะ พ่อพันธุ์ลูกกระทบนะคะ เป็นการผสมกันระหว่าง วัวบามัน และบาซิน ฮินดูบาซินนะคะ ทางภาษาวัวเขาก็จะเรียกว่าถ้าคลอดออกมาก็จะเป็นลูกกระทบประมาณนี้นะคะ ผสมระหว่างฮินดูบาซินกับบามัน นี่นะคะ โครงสร้างใหญ่ค่ะ เนื้อหนังมาเต็ม หัวเพศผู้นะคะ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มของเรา ตอนนี้เขาก็กำลังเล็มหญ้านะคะ เดี๋ยวเราไป ดักอยู่ที่ข้างหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกินมันเขานะคะ ชอบมากนะคะมัน ต้นเล็กๆมันชอบกินนะคะ ไปท่าไปจะมาใกล้ไป ก็แห้งแล้งประมาณนี้นะคะ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลข้าวของเราก็เลยจะตายหมดแล้วนะคะ ไป เอาออกไป เดี๋ยวเอามันออกไปก่อนนะคะ ไป ดูมันมัน ตอนนี้ก็จะผิวหนังไม่ค่อยดีนะคะ เราเอามาไว้ที่นี่นะคะ ทางเราก็เรียกว่าที่โคกนะคะ ที่โคกที่ดอนนะคะ มันก็จะ ตอนนี้ค่อนข้างจะยุงเยอะนะคะ ตัวที่แมลงดูดเลือดเยอะมากนะคะ ดูผิวพ่อพันธุ์ของเราก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ เป็นตะปุ่มตะป่ำ เป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ ให้เขานอนอยู่ เป็นโต๊ะกินให้ยุงไปเลย เฮ้ย ออกไปได้เนี่ย ฝูงวัวขนาดย่อมๆของเรา ประมาณนี้นะคะ วัวเพศผู้ตัวนี้นะคะ พ่อพันธุ์จ่ายลูกดีมากนะคะ จะให้ลูกสีแดงทั้งนั้นนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ จ่ายลูกสวยมากนะคะ วัวของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างจะไม่อ้วนมากแล้วก็ไม่ผอมมากนะคะ มันก็จะมีตัวฮินดูบราซิลนะคะ มันจะผอมมากเลยนะคะจะมีอีกแม่หนึ่งนะคะ แม่พันธุ์วัวของเราสีแดง มันจะเป็นฮินดูบราซิลเลยหูยาวนะคะเรียกง่ายๆก็เป็นวัวหูยาวผอมนะคะ วัวซี่โครง วัวแม่นี้ก็ใช่นะคะ นี่ค่ะ แม่กำไลนะคะ เราตั้งชื่อกำไลนี่ค่อนข้างจะผอม เป็นวัวที่ชอบเดินนะคะ หัวหน้าฝูงจ่าฝูงจะชอบเขาเดินหนีนะคะ กินไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็เลยจะผอม เห็นไหมคะ ตัวอื่นยังไม่ค่อยเห็นซี่โครงนะคะ แต่ช่วงนี้วัวของเราก็จะเป็นพวกวัวแม่ลูกอ่อนทั้งนั้นนะคะ ก็เลยจะมีซุบๆบ้างนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเลี้ยงวัวนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีวิธี ป้องกันพวกแมลงดูดเลือดก็แนะนำมาทางช่องชีลองฟาร์มด้วยนะคะ ทางเราก็จะมีการก่อไฟบ้าง แล้วก็จะมีการฉีดพ่นยาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่มันเอาไม่อยู่นะคะ ยุงที่นี่เยอะมากนะคะ วัวแต่ละตัวก็จะมีตุ่มนะคะ พวกแมลงดูดเลือดนะคะ เรามาส่องไฟดูกลางคืนก็จะมีพวกผีเสื้อนะคะ พวกผีเสื้อตัวขาวๆมันจะชอบ กินตรงบริเวณลูกตาวัวนะคะ กินบริเวณนี้นะคะ ดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วก็จะทำให้วัวของเราเจ็บตานะคะ ลองมาส่องดูนะคะ ถ้าอยู่ป่านี้มันเยอะมากนะคะ เป็นแมลงผีเสื้อนะคะ ตัวสีขาวๆนะคะ จะมากินบนตาเขานะคะ แล้วทำให้วัวของเราเจ็บตานะคะ กินบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าก็เจ็บตา แล้วก็จะมีทางนี้ก็จะเรียกว่า เหลือกยุงนะคะ เหลือบนะคะ ตัวเหลือบ เหลือบวัวนะคะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแมลงวันทองค่ะ มันจะชอบกินเลือดวัวมากนะคะ แล้วก็เหลือบตัวใหญ่ๆเยอะมากนะคะ ตอนนี้ แมลงวันเพียบนะคะ พวกบรรดาก่อความรำคาญให้วัวของเราจะเยอะนะคะ วัวจะไม่ค่อยได้นอนนะคะกลางคืน มันจะมานอนช่วงเช้าๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ วัวอยู่ที่ป่า เรามาไว้ที่ตรงนี้นะคะ ยุงเยอะมากนะคะ ถามว่าที่คอกที่ฟาร์มมีไหมมีนะคะ ที่คอกที่ฟาร์มก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่มันก็อยู่ใกล้เราบ้างพอได้ดูแลบ้าง อันนี้เราเอามาทิ้งไว้ที่นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเลี้ยงวัวเหมือน คลิปเก่าๆนั่นแหละค่ะ มาเลี้ยงวัวบ้างเลี้ยงแพะบ้างสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ วันนี้ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ